สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนนี้ป้าอรก็ได้มานาแล้ว ก็มาช่วง ช่วงเที่ยงแล้วนะคะป้าอรก็เพิ่งมาถึงมาถึงเนาะ นี่นะคะ ก็มีเอาต้นมงต้นไม้มาปลูกแล้ววันนี้นะคะ ก็ลุงเพชรก็จะมาช่วยปลูกนะคะ
ไหลโจ๊กนะ
อืม มา ตาเอาลงมา เอาทยอยเอาลงมาก่อน ต้นมงต้นไม้ เอาลงบดละบ่ลงเออ
ลงมาแล้ว
เออเอาเอาแอบแอบไว้สักก่อนแอบแอบไว้ในโฮมสักก่อนเออ
ได้ผมเหมือนกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนมองปลูกมองลง
พริกมีพริกมีมะเขือ
อืม
มีต้นอะโวคาโด
อืม กระสอบอันนั้นผลจมขอมาไปพี่สอบอัน
เออยังโจมเอาไว้ครับ
สอบอัน
มีใบสะระแหน่
ก้อนเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอามาแต่บ้านพูนบ้านนครพนมพูน
มีมะพร้าว อ่อน
อืม
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอนมาจากต้น
สองต้น
สองต้น มือนี่พ่อแม่พี่น้องสิมาลงแปลงมาปลูกพ่อแม่พี่น้อง
อะโวคาโดแล้วก็มีผักหวานสองต้น
ต้นคาวาโดโดเอา
เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นสายยางนะคะพ่อแม่พี่น้องสายยาง ลุงเพชรก็ พาป้าอรไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นสายยางนะคะ ก็วันนี้ลุงเพชรกับ ลุงเสือนะคะลุงเสือลุงเสือใหญ่นะคะ จะมาช่วยป้านะคะเอาสายยางเนี่ยนะคะต่อ ต่อใส่กับก๊อกน้ำนะคะก๊อกน้ำนะคะ ป้าก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยนะคะก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะใจดีนะคะผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ ก็ได้ ฝากตั้งนะคะมาให้ป้าอรซื้อสายยางนี่นะคะป้าอรก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งร้อยเม็ดนะคะหนึ่งร้อยเม็ดนะคะ ก็เป็นเงินนะคะจำนวนหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะนี่นะคะ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจใจดีนะคะ ที่ช่วยป้าอรนะคะนี่นะคะป้าอรก็ได้ซื้อให้เห็นเห็นแล้วนะคะป้าอรก็จะทำดี ทำดีต่อไปนะคะทำดีให้ ทำทำให้ดีที่สุดนะคะนะคะ เท่าที่ป้าอรจะทำได้นะคะตามแรงป้าอรค่ะคุณ เอฟ ซี นะคะก็มีหลายต้นนะคะหลายต้นเดี๋ยวป้าอรพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นต้นผักหวานด้วยนะคะผักหวานเป็นน้องแหม่มนะคะซื้อมา อันนี้ต้นคาคาคาโวคาโวฮาโดอะไรเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะป้าอรก็อาจจะเรียกไม่ถูกนะคะเนี่ยค่ะเป็นต้นของป้าอรเพาะไว้นะคะที่บ้านนะคะเพาะไว้ที่บ้าน ก็มีสองต้นวันนี้ป้าอรก็ได้ ได้ผู้ช่วยมาเยอะก็มีลุงเพชรและก็ลุงเสือลุงเสือใหญ่นะคะลุงเสือใหญ่เป็นพี่ชายลุงพลนะคะ ก็เป็นน้องคนที่ถัดกับป้าอรนะคะ ก็เป็นพี่ชาย พี่ชายลุงพลนะคะ ก็มีมะพร้าวด้วยนะคะมะพร้าวลุงเพชรก็ได้ซื้อมาจากกทมนะคะ ก็สองต้นนะคะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ วันนี้ก็จะมาปลูกค่ะมาปลูกกันนะคะ มาค่ะทุกคนมาดูก๊อกน้ำป้าอรนะคะ ลุงเพชรไปทำอะไรเนาะ <laughs> จะไปอันขังน้ำไว้บ่ บ่ต้องขังมันดอกปล่อยมันลอยไปเลย โอ้ยบ่ต้องขังมันปล่อยมันออกไป เออเพราะว่าสิปลูกตามแนวนั่นล่ะ เออปลูกตามแนวน่ะต้นมันคาโวคาโดฮาเด้น่ะก็ได้เออนั่นล่ะเออ ปลูกตามร่องน้ำนั่นล่ะปลูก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 ลงไปเลยเออ เพราะว่าที่ก็มีกว้างเนาะค่ะเนาะป้าก็จะปลูกไล่ๆลงไปเลยนะคะ เอาที่ใกล้ๆนะคะคุณ เอฟ ซี ใกล้ๆน้ำนะคะ นี่นะคะน้ำไหลแรงมากเลย ไหลแรงอีหลีคนน่ะ นี่นะคะเดี๋ยวกะเสียวอัน สายยางมาต่อจังสี่ละค่ะ จะมีสามจุดเนาะค่ะเนาะ ลุงเพชรก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วกับป้าออนนะคะสายยาง ก็มีสามจุดค่ะสามจุดเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะ ดึงได้ยาวขนาดไหนนะคะ เอาเสียมมาปะเสียมมา มากลนต้นนี้ออกก็ได้นี่ มันอยู่ใกล้กับก๊อกน้ำอ่ะนะกลนออกเลยเนี่ย เดี๋ยวไปลงดินใหม่ อยู่ใกล้สายยางโพด เสียมเอาเสียมมา พูนเสียมหน่อยเสียมแน่เสียมตั้งสองอัน อยู่หันมีอยู่บ่ น้ำ เพิ่นก็สิเอากลับคืนอ่ะได้อันนั้นพังอันนั้น เพิ่นสิมาเอาอยู่ลุงลุง เดี๋ยวป้าก็จะมาลดผักแล้วนะคะลดผักแล้วเพราะว่าผักป้าก็ รู้สึกว่าจะแห้งเนาะน้ำก็แห้งนะคะน้ำก็แห้ง ป้าก็จะมาลดแล้ว ก็เพิ่งมาจากบ้านที่นครพนมนะคะ ถ้าได้ไปแล้วก็มีแต่เวียกแต่งานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งานหลายเวียกหลาย เดี๋ยววันนี้นะคะลุงเพชรจะต่อสายยาง ให้ป้าอรนะคะ โอ้ตรงนั้นน่ะท่วมแล้วน้ำอ่ะพ่อ พ่อใหญ่เพชรเอ้ยตรงนั้นน่ะน้ำท่วมแปลงผักแล้ว นี่นะคะนี่ก็เป็นแตงนะคะแตงแตงร้านนะคะแตงร้าน แตงร้านแล้วก็ข้าวโพดพ่อแม่พี่น้องกำลังขึ้นค่ะคุณ เอฟ ซี ป้านี่คือป้าทดลองดูเฉยๆนะคะป้าอรทดลองดูค่ะ อยู่ข้างนอกที่ว่าผ้าขาวนะคะกั้นอยู่ข้างนอกโน้นค่ะด้านโน้นนะคะ นั่นนะคะ ไม่เหลือแล้วนะคะ เพราะว่าไก่นะคะทั้งไก่ทั้งวัวนะคะมากัด ไม่เหลือแล้วป้าอรมาเห็นโอ้ยสงสารตัวเองนะคะ ต้นใหญ่กว่านี้นะคะต้นข้าวโพดป้าอรนะคะเหลือแต่ตอแล้ว ป้าก็ไม่ได้ค่อยมานะคะตั้งแต่วันที่ วันที่ลุงเพชรมาเนาะป้าออนก็มานาก็มาสายนะคะมาสายเหมือนวันนี้ก็มาสายค่ะ เพราะว่าต้องไปซื้ออุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ที่มาที่จะมามาต่อเนี่ยนะคะต่อใส่ท่อเนี่ยนะคะนะคะ นี่ค่ะข้าวโพดป้าออนทดลองปลูกดูนะคะ ก็ผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ ใจดีท่านหนึ่งนะคะก็ฝาก เมล็ดพันธุ์นะคะเมล็ดพันธุ์พืชนะคะเป็นผักนะคะเป็นผักมาให้ป้าปลูกนะคะอันนี้ป้าลองดูค่ะลองดูเดี๋ยวป้าจะทำจริงๆแล้วนะคะนะคะ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ป้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ